สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA BOLT R ครับรถคันนี้เป็นรถปี 2014 เลขไมล์วิ่งเพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับล้อหลัง custom มาต้องบอกว่าโอ้โหล้อโตและใหญ่มากๆกระสุนแค่ไหนไม่ท่าไหมมาชมกันเลยครับ <coughs> เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะครับ 19,000 นะครับเมื่อกี้พี่ตีพูดผิดครับเนี่ยเมื่อกี้บอกไป 25,000 จริงๆ 19,000 นะครับ275 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันแน่นอนครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนนะฮะหัวโช้คครับบอกว่ามีรอยขันรอยสวิตบ้างครับตามการใช้งานแผงข้อบนเดิมสวยนะครับไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆเห็นไหมครับไม่มีเรือนรางเลยครับปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์ครับมาถึงมือเบรกนะครับเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอครับกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนครับประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆไม่มีเรือนรางเลยนะฮะชุดสีถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังสวยครับไม่มีคราบสนิมตัวถังต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขนแมวนะครับไม่มีบุบรักยิ้มเลยเบาะนั่งครับ custom มาใหม่ครับนะครับหุ้มหนังนะครับลาย diamond cut แบบนี้ครับสวยงามมากๆนะฮะเนี่ยมีรอยกระโหลกตรงนี้ด้วยด้านตรงหัวน็อตนะครับ ด้านหน้าครับมาครับถ้วยไม้ด้านหลังสวยครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะครับคันนี้มาพร้อมกับนี่ครับครอบไฟด้านหน้าแต่ง ไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นของแต่งครับเป็นไฟ LED นะฮะแล้วก็นี่ครับ หูช้างยึดไฟหน้าเป็นของแต่งเช่นเดียวกันแกนโช้คสวยนะครับไม่มีตามดและรั่วซึมนะฮะบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับสภาพที่ประมาณให้ไปเลยครับ 85% ครับเกือบเต็มนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับในส่วนของล้อหน้านะฮะ กระบอกโช้คครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ครับไฟทับทิมอยู่ครบนะมาครับ กุญแจคันนี้นี่ให้มาครบ2ดอกนะครับหน้าเครื่องดูนะครับแห้งใสครับ ตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมนะครับกาวนะครับคันนี้มาพร้อมกับกอง เนี่ยฮะกองด้านข้างแต่งนะครับเป็นกองเปลือยนะครับสวยงามมากคอท่อด้านหน้าครับ พันผ้ากันความร้อนมาให้ด้วยนะครับก็บอกว่าช่วยได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็พักเท้าทางฝั่งขวาครับยางเต็มคันเบรกหลังนะฮะไม่คดไม่งอแน่นอนแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก VANCE&HINES ครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังขนาดใหญ่ครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคันนี้ไม่มีระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังต้องบอกว่าคันนี้เป็นล้อโต นะครับขนาดใหญ่มากๆนะฮะนะครับ <coughs> นี่ครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางหลังนะครับเมื่อกี้ลืมดูไซส์ อันนี้เป็นยางจาก Harley-Davidson นะฮะขออนุญาตดูไซส์นิดนึง นะครับเป็นยางจาก มิชลินนะครับสำหรับ Harley-Davidson นะฮะสักครู่เดียว เป็นยางปี 2001 ขนาด 240 40 18 นะฮะใหญ่มากใหญ่มากๆอันนี้ นะครับศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวคนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับฝั่งซ้ายครับนี่ฮะป้ายทะเบียนด้านข้างแต่ง นะครับชุดสายพานเดิมสวยครับ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครับแล้วก็ไฟท้ายนี่ตรงนี้นะย้ำอยู่ตรงนี้ไฟท้ายไฟเบรกหลัง นะครับ หุ้มสาย <coughs> ข้อสายพานด้านหน้าสวยครับไม่มีรอยครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอครับฝาวาล์วฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคลิปเครื่องเต็มสวยครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับต้องบอกว่าแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับนะฮะ แต่ว่าตามอายุการใช้งานตามระยะทางเลยครับ 19,000 กิโลเมตรแท้นะครับคันนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 129,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกนะครับเยี่ยมคันเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยและคุณมองหา boltr แบบ custom สวยๆแบบนี้มาที่คันนี้ครับรับรองว่าจบแน่นอนครับสวยจริงๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ